ไม่เท่า
<laughs>
เนาะ โคตรเวอร์อะ
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my god
กินเด็กแล้วนำมาตายเลย
โอ้ยไผแม่งอยู่มักรุ่นสมโอว่ะ
<laughs> ก็มีแกกันดีล่ะ
โอ้ยเกินไปหัวหน้า
บ่เกินไปดอกคือคือความจริง
รู้สมโอยังอันนี้อยู่เลยบอแบมากเลยบอกกับบ่ฮู้เรื่องนี่
หรือว่ารุ่นบักดำ
โอ้โห
<laughs> โอ
มันก็เวอ้ร์อะ
ย เวอร์เลย
โอ้ my god โอ้ my god เลยล่ะ
ก็เจอคนวะ เอ๊ะใครวะ มีอยู่เด้อ วายพวกเด้แม่งก็นึกว่าจะว่าจะพอเจโบหรอแม่งเกเสย
เป็นข้างใจกันทุกมือ
เออ
บ่
บอกรักกันทุกว
เปลี่ยนแสงมาใส่เด้
ัน
เย้
ถามหาแต่เพิ่นเว้ย
เก็บว่าสิชอบเพิ่นเพิ่นเป็นผู้สาวฟูเกกันเลยมาเสย
บอกฝันดีบ่นอน ฝึกมันเก็บอาการไว้ก็บ่ไหวแล้ว
เออเก็บอาการไปเลยอย่าชักเด้ออย่าชักเด้อแกขอร้อง
เพื่ออะไรวะ
เอา ทำไมใจดวงนี้เพื่อเธอขอ
<laughs> เออกล้วยนี่ร้อนละ
ก็ได้ร้อนนักกันเนาะว่าบอกอีดีเนาะโอ้โอ้ตาย
เอ้ย
นี่ไงสัตว์
ตายตายตาย
นี่ไงตายแล้วหนึ่ง
ถอยเนี่ยถอยเนี่ย
ใส่วะ
ตายแล้วอีก
มาเลยมาเลยกลางคนนงหน่อยกลางคนนงหน่อยมาเลย
อย่างอื่นกลางโคโนวะ
สองตัวสองตัว
สาวหนึ่งกัก
จับมาเลยกักกักมาเลยอยู่น้ำกันกักออกมาเลยกัก กักออกมาเลยเร็วกักเร็ว
ดาวถองกัก
กักสู้แม่กัก
เอ้
เอ้
ย
ยกักขอบคุณ
มาดิแล้วมันโดนป่าฟุกยิงหัวแตก
โอ้ยตายแล้วครับ
ปุ่มก็รู้สึกว่าบ่ถนัดจั่งใดบ่รู้วะ
ต้องการยามา
เอาตาดากูคือบ่มี
ไม่ตายหรือเปล่า
ลืมกดมัน
ทุกคนเลยแหละก็เห็นทุกคนแล้ว
อ๋อ กูฆ่าสองคิวตาดากูไม่ขึ้นเลย
ทำไมไม่ขึ้นหรอ ว้ายตายแล้วครับสับปลาครับและปลาดุกของเตย
โอ้ยอย่าเพิ่งเจ๊
พี่กากเองเอาอันนี้บ่
จะเศร้าหลวงเลยบ่วะ
โอเคโอเคเอาแม่อื่นไหนอะนะ
ไปวงฝ่าบ่เฮา
ได้ได้
โอเคโอเค
ปาด
แกว่าไม่ยาไพ่ไม่ยาขอยาหน่อย
โอ้ยบ่มี เจ้าเล่นยามใดข้อยบ่เห็นเจ้ามียาจักกล่องเลยข้อยถามว่าจะมียาบ่
ว้าย ว้ายบ่ได้
ยิงไผ
บ่ได้ทุบ
มียาบ่
กับ
กล่องบ่ได้ทุบกล่อง
ต้นไม้ต้นไม้ซื่อ
เดี๋ยวไปเอาของกันเด้ออย่าฝ่าเด้อ วายเอ้ยบ่ลองละบ่ลองละลืมลืม
มีรถบ่วะ
เพลงหยังวะ จะร้องเพลงหยังวะ
ไปแล้ว
เงินอยู่ที่ไหนอย่ามาแซงกู
คนหรือรถคนอัน
ของตัวเองไม่
อยู่ไส
ไปแล้ว
มิสยูแกงไหนแกงมึงคิดดู
ไปคุยชินุแล้ว เบอร์สามไปใส่
วายสตาร์ละค่ะเอ้ย
ตายสัตว์เอ้ยบ่มีหลัก
อยู่ไสวะ
อยู่ทางโรงงาน
วายตายแล้วครับสับปลาครับและปลาดุกคลองเตย
โอเคเจอละ
กำลังไปเด้อเขากำลังไปเด้อ อย่าฟ้าวตายเด้อ
โอ้ยแม่งเอ้ยตะโขบกูลืมปรับขึ้นแม่งเอ้ยกากากมาเนี่ย
กากกากถอยมาซอยเขาแน่ เขาบ่ไหวนั่นกะ
ข้อยบ่มีลูกกระสุนเด้
ลูกกระสุนเป็นหยัง
ข้อยบ่มี เอ อาร์
เอาบอเอาบอไอมีอยู่
โคตรเจ็บอะครับ
ดาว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 
สวย
แค่ของมันมีลูกกระสุน
ล้างไว้ก็มี ล้างไว้ก็มีแล้ววะ
เอาเลยกักเอาเลย เดี๋ยวไอ้ถอยไปอีกก่อน มีคนยังกักกำลังกัก
ก็จะพายปรับสโคปขึ้นก่อนแม่งเอ้ยปรับสโคปผิด
กักจะฝ่าวกักกำลังไป
ไปคนเนี้ย
เออกำลังไปรอไว้ก่อนไอ้ใกล้ๆถึงแล้ว
ต่อไปก่อนเนาะไอ้บ่มี
มันอยู่บ้านไหนหูวะ
บ้านน้องหอย
โอเคไอ้กำลังขึ้นไป
จักโต ตายปะ
ตัวหนึ่ง
อยู่ข้างบนเลยนะ
ดาว
ดาวดาวดาว
ดาวดาวยุ่งบ้านดาว
ตัวอื่นดาวเด้ออีกตัวหนึ่งบ่แม่นบ่แม่นตัวนั้นมากัก
รู้อยู่ อ๋อจะบอกยังเจ
อยู่ไส เออ
อืม
เดี๋ยวไปเก็บบอลงมก่อน
มันเก็บบางอย่างใส่
ตัวไม่ใจ
ยังใจมีบางอย่างเหรอวะมันมีดิ
ไปเก็บอยู่ไส
อ้าวยังใจมีเหรอมันมันเกิดแล้วบ่ ไปเก็บไปเก็บมา
ข้อยคือรู้สึกว่าข้อยบ่ถนัดปุ่มเลย แต่ข้อยก็เล่นซุมื้อเดะ แต่มันรู้สึกแบบ
บางห้าเหรียญไปทำไมอยู่แพ้วะ
หาคาปลา
ป้าปานนั้นได้บ่หัวหน้า
มียาบ่
บ่มีคือกันจากเอาอันนี้วะเอาอันล็อกวะจะเปิดให้
ต้องมียาล็อกนะ
นี่ดิเอายาดมวะ
มาบ่
โอ้ยตายแล้วครับมาดิกักมา เอายาดมมาถึงยาดมให้ก่อน
มามา
วายตายแล้วครับแบบรอก่อนรอก่อนเด้อรอก่อนเด้อบ่มียาเขาคืออึดอยากยาแท้วะ
เห็นแพ้บ่ เดี๋ยวข้อยไปเอาตาลา
ไป
บ่
ต้องการสโคปอะ เออคนคน ฉันยิงกูวะอ๋อเจออู้ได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 ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เลย
ทางโรงงานเหรอ
เออแมนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนตั้งนะก่อนตั้งนะถอยไปถอยไป
อืม
ข้าวต้มจืด
กักอย่าไปกักออกมา เข้าฉีกเข้าฉีกเลย มาพูดกันเลยไอ้บางย่อมมาเห็นมาเนาะ <coughs> ไอ้บอกกับว่ามี วายตายแล้วครับสับปลาครับและปลาดุกของเตย ยังว่าตามเสย มันจะอยู่ทั้งเขา
กีอยู่บ่ อืม
คนเด็กพวกไม่ใช่ลอยสั้นเราอยู่บนว่าสั้น
คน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 
กักคนฮักฮักที่จะเปิดเขา
มันนอนเนียนมันนอนเนียน
ที่ไหนกัก
เขี้ยวเขี้ยวนี่บ่มีปืนมันมานอนเนียนหยังอยู่นี่ โอ้กูเฒ่า ได้ยินไหมไม่เนียนเนียน
ปลาเข้าเขาลงกะ
ห้องก็สิอ้อมเกินไป
ปลาฟูแม่งเก็บบังย่อมอยู่เท่าไหร่ขยับเลย ปลาฟูวงบีบแล้ว
ยิงยิง มันซุบก็ได้ดอก
กักมีตัวเข็นยังอ่ะ
ห้า
ไอมีสี่เอ้ยมีสาม
ตะกี้เป็นอันเนาะแล้วก็เป็นมาเป็นร้อยเนาะ
อืมเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ยิงยิง ยิง ยิง
เออสองเก็บบังย่อมอยู่กะเขาจะฝากเขาเร็วบอกว่าเขาเขาขอบคอไป
เขาก็เขาก็แก้ๆทั้งคนก็นั่งเขาเมื่อเฮ็ดเขาก็แก้เลี้ยงกันละผู้ใดเขาอยากได้พื้นเขาก็สั้นเอา
มาดิ
มันงามที่ดีทั้งคุณ
เขาจะเขาวงเรือปานนั้นได้บ่อายานเขาเจอหลังเขาอีกไหม
ไอ้ว่าข่อยบ่มีเด้
ที่มีความสุขว่ะ อ่ะก็บ่มีไอ้ว่านั่นแหละเขาอยากเขา วายตายละ
เอาอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ข่อยคือบ่ได้คุ้นๆเพลงนี้เลย คนคนคน สองคนสองคน
กากบ่ได้อยู่นำกาก
ตีหนึ่งตีหนึ่ง เออ
บ่เดเอา
เรียบร้อย
ตีบ่ค่อยเป็นตีบ่ค่อยเป็น
อืมกากเลย
ของสามคน เอ้ยตีบ่ค่อยเป็นตีบ่ค่อยเป็น
เออกากเลยแป๊บนึงดิ อย่าหาหมองซุปดอก แต่ว่ามีโทเค็นเลยค่ะดิโทเค็นเดียว
อ้ายมีอยู่พันหกอะ
มันนี่ว่าซุปมันนี่
แต่อ้ายสิรอดวงบ่ส่ำนั้นล่ะ
รอดดิ
เหรียญ ฝั่งซ้าย
อย่าเด้อ
เดี๋ยวไปเก็บอันนี้ดีกว่า ไปเก็บเนี่ยเผื่อมี อย่าตายเด้อ
แม่เอ้ยหน้าหน้าอ้ายก็มีโต
กูฟุกออกมาสิฟุกฉีกมาคือแกเนี่ย
เร็วเนี่ยอ้อยชูข่อยเนี่ยอ้อย
อ้อมไปไสล่ะหัวหน้า
แม่อ้อมอ้อมตามแกเนี่ยแกอยู่เนี่ย จงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู สุบก่อนสุบก่อน
เดี๋ยวไปซื้อรถก่อน
แม่งเอ้ยปรับภาพกากเล่นบ่ออกเลยว่ะ เป็นหยังวะมันเป็นนำภาพกากบ่หรือว่า นึกว่าแม่งเล่นบ่ออกเลย
อยู่ไสวะ
สู้ต่อไป
อื ม
รูปแล้วแล้วแต่ว่าบ่เห็นอีกตัวหนึ่ง
โอ้พี่พี่พี่คนนั่งเก็บของอยู่รถรถลงรถ
ลงรถไฟ
บ่แม่นหลังอ้ายแม่กากเบิ่งหลังอ้ายให้แหน่
พี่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 
แฮงอยู่เขานี่บ่
มองข่อยจะลงเลยเออ นั่งเก็บของอยู่
ตายตายแล้วครับตกปลาครับแล้วปลาดุกของ
นี่เนาะ
เออว่ะ
ลงทำไมหม้องนั้น
โอ้ยแม่งเอ้ย จับสาวกักสาว
มาดิ ในตัวหล่อตัวหล่อจูจู
นี่หยังแนวมาขอแนวเว้ย มาขอยาแหน่
ยาว่ามียาศูนย์กล่องไงนี่
มียาบ่ กัก
ฮะ
มียาบ่
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
เอออ้ายอ้ายมี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไสวะ โอ้ยอยู่โขดหินเด้อหมองพี่อะทิศ เอส อี ทิศสองร้อยยี่สิบระวังหลังเขากัก
นี่เลยครับ
ฟูมีฟูไปซุบกันดิ
สาวหัวแตก
หมูหลังฟุกมีเด้อที่มัน เนี่ยอยู่แถวต้นไม้เออต้นไม้ข้างหน้าฟุกอะ ยางเบิ่งดิ
หาไปเบิ่งหาหยังบ่มีบ่หา
ไปซุบกันดี
กักผู้พิทักษ์ไปดิ
เออเอ้ยก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิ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 ง
มันบ่ได้วะเหี้ยมันแก่
โอ้
ยิงอีกยิงอีกยิงอีก
โอ
กัก้มายิง
ย
กักยิงอีกกัก กักหลังเขา กับไอ้บอกอยู่เด้อมีผีอยู่เด้ นี่ดิ
นี่เดี๋ยวตีจะคอคาข่อย
ตีว่าตึงตีว่าตึง
ก็บ่ตึงอีหลีมันตึงอีเดียว
<laughs>